ย สูไปเลยสูทางนี้สู
อ๋อดูเว้ยมันวิ่งอ๋อวิ่งได้ไม่จริงนะ
อะไรวะ98257ระวังด้วยนะตัวประหลาด
ก็ได้เกมจริงเลยเกมที่วิ่งได้
เฮ้ยตู้เปิดตู้
หลบได้ปะวะไม่ได้
ไม่เอามันเอาไว้เปิดนะได้ของไปทำระเบิดอีก <laughs> ไปทำระเบิด
สีม่วงนี่อะไรวะ
แถวนี้มีเสียงระวัง
ห้องกูไม่ได้ยินไม่ได้ใส่หูฟังไม่ได้ใส่เลยเลยเว้ย
วนกลับมาที่เดิมเจทางนี้ ตรงนี้ไปไหนวะ
ไม่รู้ ก็เดินวนอยู่เนี่ยแล้วนั่นอะไรนะ
ไหน เลข
67698คืออะไร
นี่เด้อ เฮ้ยตู้ แม่งยิงกันมันเลยสมุดโน้ตเอาไปทำอะไรวะ
ไม่รู้ว่าแต่กูได้อะไรวะชิปมา กูได้อะไรถ่านแล้วก็เหมือนแผ่นอะไรสักอย่างเนี้ย
ช่างแม่ง ฮ่า
แผ่นวงจรอะไรสักอย่าง
ดี ไอ้นี่ไงบอร์ดอารุโนบอร์ดอารุโน่
บอร์ดอดูโน <laughs> ไม่จริง
เฮ้ยเจม
แล้ววะ
นี่เว้ยกับดักเว้ย
ยังไงวะ
นั่นแหละอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ
ไม่จริง
นั่นแหละเว้ยกับดักยังไงอ่ะอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ไม่จริง
ทำไมก็สุด
กระโดดก็ไปอีกรอบนึงไง
ทางนี้เจม ทางนี้ อ่ะทางนี้
แล้วทางไหน
แต่แคบ ตรงนี้แล้วกันไม่อะ ทางนี้ก็ได้ ตามนี้ทางนี้มีอะไรเลย
มึงเรื่องมากจังเลย
มันตันไหนจะไปไหนได้อะ กับดักวะ
ที่กดอีกสักรอบอย่างเงี้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
ห้องว่าง วัดไหนวะ
อ๋อมีตัวอีกด ดิฉันนี่จะรอบสังหารกู
ไม่เมื่อกี้ไอเสื้อกาวมันจะฆ่ามึงเนี่ย
ไม่
ได้อะไรมาวะกดลวด ไว้ทำอะไรวะ
แล้วของที่เก็บมาหายว่าโอเคไม่หาย ได้อะไรเนี่ยก้อนดำๆอะไรไม่รู้อะ
อย่าไปแตะมันก็พอ เฮ้ยห้องนี้มีอะไรวะ
ก็ไม่รู้เก็บมาอะไรไม่รู้ก้อนดำๆคืออะไรไม่รู้
อ๋อไม่นั่นเฮ้ยห้องนี้เปิดไว้
เพราะนั้น มัน
เอ้าไอ คือมันกำลังรอพวกกูอยู่อย่าเปิดเจอได้เจม
แล้วถ้าเปิดมันใจวัว
มันก็จะเข้ามาฆ่ามึงเลย เดี๋ยวของก็หายพอดีไอ้เหี้ยเจม
เฮียแม่งเข้ามาหาแม่มึง เฮีย
Help me help me help me
มีถึงกับร้องคือไม่จริง
เหี้ย บอก ก็บอกอยู่ว่าอย่าไอ้เหี้ย
เฮียอยากรู้อยากร้อง
เหี้ยนี่แม่งยิงห้ามยิงห้ามยิงทำไปเวน
เหี้ยวงแตก
จะตุ๋ยตูดมึงนี่เหี้ย
บัดดี
ไปไอ้เหี้ยอยู่กับไอ้เกมแล้วไปลุมแล้วมันเอาตัวเหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้
โอ้ โอ้เชี่ยมันสลาดมันดักหน้าดักหลัง
ไปได้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
เหี้ยมันเหมือนโคตรฉลาดเลยดักหน้าดักหลังเนี่ย
เหี้ยกูเข้าเลเซอร์เรียกกูไม่อยู่แล้ว
รอด้วย ต้องปิดเลเซอร์ หอไม่มีให้ปิดด้วย
จะปิดไฟเปิดไว้ อี ไอ้ควย
ก็เยอะ ชุดกลางมันใส่ได้ด้วยวะอ้าวเหี้ยอ้าว
กูช็อตฮะใส่ได้ใส่ได้แต่กูไม่ใส่ยังกูเทพไปแต่
นี่ชุดตรงนี้อ่ะอ๋อต้องเติมเติม99 Robux แล้วของพวกนี้ใช้ได้วะหรือไม่ได้วะ
ซื้อเอาดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ของเติมไปเสร็จ
มาแล้วจอยกูมาด้านหน้า
แล้ว ไอ้เหี้ยเติมปืนไฟเติมไอ้เหี้ย M16 จะหมดต้องเติมอีก
ง่ายๆเว้ยทั้งหมดคือเติมเว้ย
โอ้ยเหี้ยจบละ
จอยกูตรงไหนวะ เดี๋ยวหาให้ดี จอยกู Roblox แม่งนี่ จะได้เอาของฟรี
เหี้ยเลย
เขาบอกว่าให้จอยกูเพื่อเอาของฟรีเลย
ก็จอยเลย
ใช่กูก็จอยเนี่ยแหละ เพราะกูจะเอาของฟรี แต่ว่าต้องออกแล้วเข้าใหม่ก่อนมันถึงจะได้
ก็เอาเลยรอ
อยากได้นิวเคลียร์ว่ะแต่ว่าต้องมีของโคตรเยอะเลยเนี่ย
ทำอะไรก็ทำกูรอ
ไหนก็ทำรออะไรวะไปดิอ่ะเร็ว
อ้าวเหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
เอาไอ้เกมอยู่ไหนวะ เกม
ไม่รู้อ่ะกูโดดเข้ามาตรงอะไรวะทางรูซ้ายบนด้านหลังนี่แล้วมันก็พามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ไอ้นั่นมันไอ้นี่อะไร noclip ไอ้เหี้ย
ยังไงวะ no clip
ง่ายๆมันเหมือนให้มึงสำรวจ map อ่ะ หมายถึงไม่ดิมันให้มึงนี่ warp เฉยๆเว้ย แบบเหมือนว่าสุ่มที่ให้มึงเกิดอ่ะ
เราจะออกไปยังไงวะนี่ต้องหาทางเดิม
ใช่
รอยสีดำนี่คืออะไรกัน
รู้เหมือนกัน
ได้สำรวจ
รู้แค่ว่าอย่าแตะมันนะ
ไม่รู้จะออกไปยังไงวะเนี่ยกดรีตัวละคร
เฮ้ยมันก็ต้องหาเดินเอาดิ
เคกูเจอละ
เจออะไรวะ
เจอพวกมึงนี่แหละ
รู้ได้ไง ที่นี่ที่ไหนกันไม่รู้ เกมนี้มันมีนี่อย่างหนึ่งก็คือ พี่ search ข้ามกำแพงไว้เหี้ย
เฮ้ยสวัสดี
เอาไงเจม
ไปไหน ข้างในมันทางตันอะข้างในมันทางตัน
หา ได้เหรอเออ
เออเอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ไหน
<laughs> ได้โน้ตมาทำอะไรวะ
เออ มันกด search ข้ามกำแพงได้ยังโคตรเหี้ย
ได้โน้ตมาจะไปทำอะไร
กูก็ยังไม่รู้เลย นี่แล้วกัน แล้วก็อะไรวะรูเหี้ยรู
เราต้องไปไหนวะ
search ได้ด้วยเหี้ยเออรูมัน search ได้นะเจม
ก็ใช่ไงก็กูหยิบไปแล้วแล้วมันได้แล้ววะได้ลวดมั้ง
ไหนลองมาทางนี้ดิ
ใช่ได้ลวด
ตัน จับ ไม่ ทางนี้ละกัน
<laughs> ขวาลายซ้ายบันไล
ทางนี้ <laughs> ไปทางซ้ายๆดีกว่า
<laughs> มันก็วนเจอกันอะ
เออเหี้ย
<laughs> ห้องไอแอบเลย
เอาให้แอบ
<laughs> ได้พิซซ่า
ไอ้หิน
พิซซ่า
ไอ้หิน เอาหินมาทำเหี้ยเลยวะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เอาไว้ทุบหัว ไหน อ๋อ เออ ไม่มีอะไรหรอกแค่ท็อปป่ะ
เออได้หินอะไรไม่รู้มีม่วงๆติดอยู่
เฮ้ยได้ไม้ เดี๋ยวนะไอเจมันได้หินไอ้นี่นี่หว่ายูเรเนียมไอ้เหี้ยเอาไว้ทำนิวเคลียร์ไอ้เหี้ยโคตรโชคดีเลย
คือกูได้มากูทำอะไรไม่เป็นอยู่ดีเกมนี้
มันมีรูปไอตัวค้อนกับประแจอยู่ข้างล่าง
อ๋อโอเคทำระเบิดหาเหล็ก หา
ไม่ เก็บ
ไม่ไงกูดูไงกูขาดของทำระเบิดแค่ละว่าสามอย่างอย่างเงี้ย
ของเยอะอะ
เหล็กสองแผ่นกับอะไรดำๆไม่รู้น่าจะถ่านมั้งไม่ก็ดินปืน
เออแต่สิ่งที่กู
ก็ต้องดินปืนแหละว่าถ้ามันทำระเบิดอะขาดอีกหนึ่งอันเนี้ย
เจม
อะไรวะ
กูมีปืนว่ะ
ยิงกูตายปะวะ
อยากลองเหรอแมวอ่ะ
สักหน่อยก็ยังดี
ฮะ
<laughs> สักหน่อย
เออ อะไรวะน่ะ เข้าไปที
จับสแกร์ <laughs> ไม่มี แต่ปลดล็อกไอคิเมนต์มาไม่รู้อะไร
ถังขยะอยู่แล้ววะ อ่าน
โอ้ย
โอ้พ่อมึง
เหี้ยตลกเลยเหี้ยทางตันนี่ทางตันทางตัน
นี่พ่อไอ้สัตว์เลย ไอ้เหี้ยที่มาอ้าวหายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปแล้ว
เหี้ยแม่ง Siren Head ของก๊อปไอ้เหี้ย
นี่ไงเจฟมีกล่อง
กูเห็นแล้ว
ไม้
แล้วกูก็ได้ลูกซอง
เฮ้ยนั่นแหละเอาไว้ยิงไอ้นี่
ขอลองมันขอลองหน่อยดิซันเนี่ยสักนัดหนึ่ง
ตัด ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
<laughs> ยิงแม่ง
ไปทางอื่นไหม เดี๋ยวไว้ยิงไอ้พวกนั้นดีกว่าเดี๋ยวกระสุนหมดไอ้เหี้ยเฮ้ยทางนี้ไปต่อได้ปะวะ
อยากยิงใส่เพื่อนตัวเองสักนัดหนึ่งอ่ะ
ไม่เอาไม่ง่ายไม่ใช่กูอ่ะ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูเข้าใจ
<laughs> หาเหยื่อดีกว่า
เออแต่แถวนี้ไม่ค่อยมีคน ของเวงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยนั่นอะไรกับดักใช่ไหมใช่คือกับดัก แล้วกูก็จะไม่เข้าไปยุ่งกับมัน
ก็ถ้าตรงนี้กับดักใช่ไหมอ๋อไม่มันคนละที่กันนี่วะ
สามารถรอได้
ได้ถ่านมาสองก้อน
ดีเลยเก็บไว้ทำนิวเคลียร์เหี้ย
โอ้ยเฮียโดนเฮียเลยวะ
อ๋อพื้นระวังพื้น ไอ้จุดดำๆบนพื้นน่ะระวัง มันโดน damage
โดน damage โอเคกูเจอเหยื่ออะไรเหี้ยขอรอสักนัดหนึ่งดิ
เจมันเป็นนักฆ่าไปได้เหี้ย
เหี้ยหายไปไหนวะเมื่อกี้เจอเลเวล วิ่งอยู่แถวนี้
เหี้ยเฮ้ย นี่ไงอยู่นู่นไปนู่นแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
ไอ้เกมกูหาย
ได้ฐาน
เกมกูหาย
ได้ฐานสอง ได้ฐานสองก้อนไอ้เหี้ยหาย
เฮ้ย เกม
อยู่ข้างหลัง
หาของ
เชียนี่ยิงสักนัดหนึ่งไงพวกมึงเนี่ย
โอเค
เอ้ยได้กูเห็นแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วอยู่น่ะ
ไม่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยอยู่คนเดียวเลย ไม่อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับแพงไอ้เหี้ย
เฮียฝั่งตรงข้ามแล้วทางไหนวะที่กูไปได้
นี่ไง
เฮียมีแต่กำแพงเนี่ย
อ้าว หายไปได้หายไปไวที่ไป
มีแต่กำแพง
ระวังพื้น
เออได้เหล็กได้เป็นเหล็กมา
ไอ้เหี้ย double shotgun ไอ้เหี้ย
<laughs> แต่ไปชุดกันนะ
นี่เจมึงดูอะไรนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้อะไรเนี่ยสวันบ๊อบเหรอ
เออสปอนบ๊อบไอ้เหี้ย
ปลดล็อก achievement เนี่ย
แต่พลาสติกมาไหน
ไหนว่า double shotgun มึงเนี่ย
ครับ นี่เว้ย สองปืนคู่เลยเหี้ย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเหรอ
เฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้เจอเหยื่อแล้วเหยื่อแม่งหายไปแล้ว
นี่มีคนเปิดประตูทิ้งไว้กับดักระวังกล้วยเกมลื่นนะเว้ย
ลื่นไหนวะ
อ๋อ
ลื่น
แต่เขาใช้ได้กับเฉพาะไอ้นี่เท่านั้นเนี่ย โอ้ไอห้องนี้ใหญ่กว่าห้องปกติว่ะ เว็บเอา
อะไรวะ
เหี้ย
โอ้ยเฮียปืนยิงไม่ออก ไม่จริง
ไหน โอ้ยสองตัว
กูวิ่งแล้ว
ตายหาไปแล้วดึง แล้ว
เฮ้ยสัตว์ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห
ตรงนี้โอ
เกม้
ย
เฮลมีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ทันเลย โยกดีไอ้หนุ่ม
ตายเด็กตายไอ้กระจอกหน้า เธอเจอ double shotgun กูหน่อยไปไง
มึง เฮ้ย
มันเร็วด้วยว่า มึงจู๊ขอโอ้ยโอ้ยเอ้ย เฮลมี เฮีย แม่งทำไมมันอยู่ตรงนี้เต็มเลยวะ
สัตว์กูเปิดประตูรอนะไม่รีบมาไอ้หนุ่ม
ไม่ไปไม่ได้
อ๋อไม่จริง
หนีไปเกม
กูไม่รู้กูแอบอยู่ในห้องไม่ไปไหนทั้งนั้น
เฮีย แม่งอยู่กันเต็มเลยเฮีย
กูแอบอยู่ในห้องเลยอะแล้วก็ดูเลเวลไว้ใส่กันดิ้นไปดิ้นมา
เฮียไปกูอยู่อีกห้องนึงไอ้เหี้ย ไอ้เกมอยู่อีกห้องนึงกูก็อยู่อีกห้องนึงไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งจะไปไหนก็ไปไม่ได้เหี้ยแม่ง
ตัดหน้าห้องเนี่ยไอ้เกมมันออกไอ้เกมออกมาแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ย อยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยแต่มันมา โอ้ยเหี้ยเต็มเลยสันช่วยกันด้วย เฮ้ย
ไหนวะ
เหี้ยแม่ง
ตายสองสวยพี่สวย
เหี้ยกำลังลุมจริงมัน ไม่จริง
เกมตายยังวะ เทคอีกแล้วตีตายห่าไปตาเทค เกม
อะไร
ไม่นะเกม
วิ่งมาแล้ว
ไม่ เกม
ไม่จริง
โดด ไอ้เจมส์กูอยู่ไหนวะ
กูไม่รู้กูเดินออกมาแล้วแล้วก็กำลังเดินตามมาแล้วว่าเลเวลบนหัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมัน
ฮะ กูกำลังจะตาย <laughs> I'm in danger เหี้ย
พวกเราจะตายกันหมดกันเลย เฮียมันอยู่โคตรไกลเลยไม่อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนเลย
เหี้ยเลือดกูเหลืออยู่แค่ 25เอง
โอ้ยเชคไอ้เหี้ยเจอเชค
เลือดกูเหลือแค่25เองเนี่ยแต่เด้อ กูจะตายแล้ว
ช่างมันเถอะเหี้ยเอาเหี้ยจะฆ่ากูหรือไม่ฆ่าเดี๋ยวนี้ เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรของไอ้ตัวเชควะเหี้ยเดินมาตบกูเหี้ยแล้วมันก็นั่นแหละ เออ